สวัสดีครับ Happy Warehouse ครับ วันนี้เราจะพามาชม โกดังให้เช่าทำเลอนามัยงามเจริญนะครับ พื้นที่นี้จะมีโกดังทั้งหมด สิบ หลังนะครับ ความกว้างของโกดังอยู่ที่ สิบห้า เมตร ลึก ยี่สิบ เมตรนะครับ พื้นที่ต่อหลังอยู่ที่ สามร้อย ตารางเมตร เป็นแบบโกดัง HW-HC นะครับ กว้างได้สูงสุด สิบห้า เมตร โดยไม่มีเสากลางนะครับ ประตูเป็นแบบประตูบานเลื่อนขนาด สี่คูณสี่ เมตรนะครับ ถนนภายในโครงการกว้าง แปด เมตร สำหรับท่านที่ต้องการสร้างโกดังแบบราคาประหยัดนะครับ สำหรับทรงนี้เลย ของเราเนี่ย ถ้าไม่รวมงานพื้นนะครับ ค่าก่อสร้างอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทต่อตารางเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าประหยัดแล้วก็ก่อสร้างได้เร็วนะครับ ของเราจะเป็นการผลิตที่โรงงาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นำมาติดตั้งที่หน้างานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในโกดังกันนะครับ ถ้าหลังนี้จะแบ่งครึ่ง เป็นฝั่งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ จะมีคันกั้นน้ำนะครับ เป็นกันน้ำไหลเข้ามาภายในอาคารนะครับ ในห้องหนึ่งห้องจะมีห้องน้ำให้ด้วยนะครับ จำนวนหนึ่งห้อง ไฟสามเฟส สิบห้า แอมป์ มีประตูนิรภัยนะครับ สำหรับเข้าออกกรณีที่ว่าไม่ได้ใช้ประตูใหญ่ ก็จะเป็นประตูทางเข้าครับ มาดูหลังที่กำลังติดตั้งอยู่อีกหลังหนึ่งนะครับ หลังนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการติดตั้ง หลังนี้ สามร้อย ตารางเมตรนะครับ กว้าง สิบห้า ลึก ยี่สิบ สูง หก เมตร หลังนี้มีผู้เช่า แล้วนะครับผม ถนนภายในโครงการกว้างนะครับ สะดวกสบาย ถ้าเป็นหลังนี้ลูกค้าเช่าเพิ่มเป็น สำนักงานภายในนะครับ ทั้งหมดของโครงการนี้ จะ มีโกดังอยู่ทั้งหมดสิบหลัง อันนี้จะมีประตูด้านข้างเป็นประตูนิรภัยนะครับ ล็อกเจ็ดชั้น สำหรับเข้าออก กรณีที่ว่าเราไม่ใช้ประตูประตูใหญ่เป็นตัว เปิดเข้าออกนะครับ หรือไม่ได้ใช้งานก็ใช้เป็นประตูเล็กเข้าไปแทน นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับของหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตร